หกล้มกระจกบาดคอ เหยื่อชราดับ สังเวยลมหนาว ภรรยาของดอร์แมนในนิวยอร์กต้องไว้ทุกข์อย่างน่าเศร้าใจ หลังสามีเสียชีวิตอย่างฉับพลันเพียงหนึ่งสัปดาห์ก่อนวันครบรอบแต่งงานครั้งที่ สามสิบเจ็ด ขณะที่มิเกล กอนซาเลสกำลังง่วนอยู่กับการตักหิมะที่บริเวณด้านนอกของอาคารใน Upper East Side ทันใดนั้นเขาก็ลื่นล้มลง ชายวัย ห้าสิบเก้า ปีตกบันได ศีรษะของเขากระแทกผ่านประตูกระจก เศษแก้วที่แหลมคมได้บาดใบหน้าและลำคอของเหยื่อชรา แม้ว่ามิเกลจะได้บอกเพื่อนร่วมงานว่าเขาไม่เป็นไรมาก แต่ทันใดนั้นเลือดก็เริ่มไหลพุ่งออกมาจากแผลเวอะหวะที่ลำคอของเขา มิเกล กอนซาเลสรีบไปโรงพยาบาล ทว่าเขาเสียชีวิตหลังจากนั้นไม่นาน ชายเคราะห์ร้ายรายนี้เป็นชาวเปอร์โตริโก และได้วางแผนที่จะปลดเกษียณเพื่อกลับไปใช้ชีวิตบั้นปลายที่บ้านในอีกสองปี การเสียชีวิตของเขาเป็นอุบัติเหตุเกี่ยวกับหิมะครั้งแรก ตั้งแต่มีรายงานลมหนาวกระหน่ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐอเมริกาเมื่อวันพฤหัสบดี
YouTube's ad policies are killing creators, but you can help. Be a hero at patreon dot com slash tomonews.